สวัสดีจ้าทุกคน ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดเข้ามาทักพี่แป้งได้เลย ชื่อเล่นแล้วก็อยู่จังหวัดไหน อยู่จังหวัดไหน ใครสมัครสอบทั้งกพ.แล้วก็ข้าราชการท้องถิ่นบ้าง ใครสมัครสอบทั้งกพ.และก็ข้าราชการท้องถิ่นบ้าง ถ้าใครสมัครสอบกพ.อย่างเดียวกด1 <laughs> ใครสมัครสอบทั้งกพ.แล้วก็ท้องถิ่นก็กด2นะ กด2เรามา อ่านหนังสือไปด้วยกันเรามาเริ่มต้นก้าวเดินไปด้วยกันก้าวเดินไปด้วยกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยปราศจากการเริ่มต้น เดินทางหมื่นลี้อ้าวปักหวัดดีจ้า เดินทางหมื่นลี้ก็ต้องเริ่มต้นที่ก้าวแรก ที่ก้าวแรกโอ้โห แซน12คืออะไรหรือแซน อ้าว แล้วกดอะไรมันขึ้นพี่แป้งตั้งไอ้นั่นไว้ พี่แป้งตั้งอะไรนะ ถ้า วันนี้พี่แป้งจะแจกอนุกรมไงใครที่ยังไม่ได้ใครที่ยังไม่ได้ให้พิมพ์คำว่าอนุกรม แต่ตอนนี้คือใครพิมพ์อะไรเข้ามาในคอมเมนต์มันก็ขึ้นแล้วก็ได้แล้วลิงก์อนุกรมข้อสอบจริง ลิงก์อนุกรมข้อสอบจริงปี63นะโหลดไปอ่านโหลดไปอ่าน ใครเข้ามาแล้วก็แชร์ไว้ที่หน้าเพจด้วย แล้วพี่แป้งจะสอน 6:10 น.ทุกวัน สอนทุกวันเป็นโครงการพาน้องอ่าน พาน้องอ่านให้สอบผ่านข้าราชการ พาน้องอ่านให้สอบผ่านข้าราชการดังนั้นพี่แป้งจะสอนพวกเราไปทุกวัน สอนพวกเราไปทุกวันทุกวัน นะเพราะฉะนั้นพี่แป้งอยากให้ทุกคนเข้ามา อยากให้ทุกคนมาร่วมเดินทางไปกับพี่แป้งมาร่วมเดินทางไปกับพี่แป้งนะอ่ะแล้วนี่จะมีสมาธิเรียนกันไหมอ่ะ <laughs> พอพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็ไฟล์เอกสารมันก็ขึ้นเลยนะแต่เนาะมีสมาธิในการเรียนเนาะ เข้ามาแล้วแชร์ให้พี่แป้งยัง เข้ามาแล้วแชร์ให้พี่แป้งยังเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกัน เราไปเริ่มเรียนกันเลย ใครเข้ามาดูย้อนหลัง ใครเข้ามาดูย้อนหลังก็สามารถดูได้พี่แป้งไม่ลบลืมบอกพี่แป้งทำเป็นลิงก์รวมสารบัญไว้เรียบร้อยก็คือพี่แป้งสอนมาวันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วพี่แป้งทำลิงก์รวมไว้ให้เป็นลิงก์ดูผ่าน YouTube ดูง่าย ดูง่ายดูผ่าน YouTube เลยถ้าใครต้องการดูวิดีโอย้อนหลังก็พิมพ์คำว่าย้อนหลังพิมพ์คำว่าดูย้อนหลังเข้ามามันก็จะมีลิงก์ให้กดเข้าไปในนั้นก็จะมีตั้งแต่ครั้งที่ 1 ที่ 2 ครั้งที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไปเลยนะ วันนี้เราก็มาเรียนคณิต 2 ข้อเรียนคณิต 2 ข้อเป็นข้อสอบรอบเก็บตก ปี 63 ปี 63 คือสอบเมื่อวันที่ 24 มีนา นำเชือก 2 เส้น มาวางเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เส้นแรกยาว 28 เมตร โดยให้ด้านกว้างสั้นกว่าด้านยาว 4 เมตร และอีก เส้นยาว อีกเส้นเนี่ยยาว 22 เมตรโดยให้ด้านกว้างสั้นกว่าด้านยาว 5 เมตรถามว่าพื้นที่ระหว่าง คำว่าพื้นที่ระหว่างตอนนี้มันมีเชือกอยู่ 2 เส้น แล้วเขาบอกว่าให้เอามาเรียงกันเป็นสี่เหลี่ยม ก็พูดง่ายๆมีพื้นที่มีสี่เหลี่ยมอยู่ 2 อันนั่นแหละ อันหนึ่งยาว 28 อันหนึ่งยาว 22 แสดงว่ามีสี่เหลี่ยมเล็กกับสี่เหลี่ยมใหญ่ถูกไหม แต่เขาพูดว่าเอาเชือกมาทำให้มันมีเงื่อนไขขึ้นไง ดังนั้นเชือกเส้นแรก ยาว 28 เมตรย่อมเป็นสี่เหลี่ยมอันใหญ่ถูกไหม เราก็จะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ สี่เหลี่ยมใหญ่ แล้วเส้นที่ 2 ยาว 28 ก็ยาว 22 แสดงว่ามันก็จะเป็นเส้นที่เล็กลง เป็นสี่เหลี่ยมที่เล็กลงถูกไหม แล้วเขาให้เงื่อนไขอะไรต่ออีก ตัวที่เชือกที่เส้นยาว 28 เนี่ย เขาบอกว่าความกว้างเนี่ยจะสั้นกว่าด้านยาว 4 เมตรนั่นหมายความว่าด้านยาวจะยาวกว่าด้านกว้าง 4 เมตรถูกไหม ด้านยาวจะยาวกว่าด้านกว้าง 4 เมตรแล้วเขาบอกมายังว่าด้านกว้างกว้างเท่าไหร่ด้านยาวยาวเท่าไหร่ไม่ได้บอกดังนั้นเราก็กำหนดให้เป็นตัวแปรอันนี้พี่แป้งจะเขียนคำว่าใหญ่ก็คือสี่เหลี่ยมใหญ่นะสี่เหลี่ยมใหญ่ เราให้ด้านกว้างเป็น x ให้ด้านกว้างเป็น x แล้วเขาบอกว่าด้านยาวอ่ะ ด้านกว้างนะมันสั้นกว่าด้านยาว 4 เมตรความหมายก็คือด้านยาวต้องยาวกว่าด้านกว้างเนี่ย 4 เมตร เราให้ด้านกว้างเป็น x แล้วด้านยาวก็เป็น x บวก 4เป็น x บวก 4นึกออกไหมแล้วเขาบอกเรามายัง เขาบอกเส้นรอบวงมาก็คือเชือกเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเราทำเป็นสี่เหลี่ยมเส้นรอบวงของมันก็คือ รอบวง เท่ากับ 28พี่แป้งใช้รอบวงเส้นรอบแล้วกันเส้นรอบบอกวงเดี๋ยวบอกว่าเป็นวงกลม เส้นรอบเนี้ยยาว28มาต่ออีตัวนี้ ความยาวของมันก็คือ28เมตรด้านกว้างสั้นกว่าด้านยาว5เมตร ความหมายก็คือด้านยาวต้องมากกว่าด้านกว้าง5เมตรดังนั้นเราก็ให้ด้านกว้างเป็น x แล้วก็ด้านยาวก็เป็น x บวก5ถูกไหมตามเงื่อนไข อันนี้ก็เล็กนะแล้วเส้นรอบวงล่ะ เส้นรอบเนี้ยมันยาวเท่าไหร่ยาว22ตัวนี้28 22ถ้าเรากำหนดขึ้นมาแบบนี้ได้ปุ๊บเนี่ย เราสามารถหาค่า x ได้ไหม หาค่า x ได้ไหมได้หาค่า x ได้เราต้องหาค่าออกมาก่อนคือต้องหาพื้นที่ใหญ่พื้นที่เล็ก แล้วข้อถามหาพื้นที่ระหว่าง ถ้าโจทย์บอกว่าพื้นที่ระหว่างนั่นก็คือเอา ไอ้สี่เหลี่ยมใหญ่เนี่ยลบสี่เหลี่ยมเล็กดังนั้นเราต้องหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมใหญ่กับสี่เหลี่ยมเล็กออกมาก่อนตอนนี้เราหายังไม่ได้เพราะเรายังไม่ทราบค่า x แต่ที่แน่ๆเรารู้ว่าเส้นรอบวงของตัวนี้เท่ากับ28แล้วเส้นรอบวงเกิดจากอะไรเกิดจากความยาวด้านนี้บวกกับด้านนี้บวกกับด้านนี้บวกกับด้านนี้คือบวกทั้ง4ด้าน ด้านกว้างต้องยาวเท่ากันใช่ไหมด้านกว้างก็ต้อง x ด้านยาวก็ต้องเป็น x บวก4เท่ากันแล้วเส้นรอบทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้เท่ากับ28เราก็จับทุกด้านมาบวกกันเอา x บวกกับ x ด้านนี้ บวกกับ x บวก4บวกกับ x บวก4ได้เท่ากับ28ได้28เดี๋ยวขั้นไว้ ดังนั้นเราจับมาบวกกันตัวแปรเหมือนกันสามารถบวกกันได้ใช่ไหม x 1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว x 4ตัวก็เป็น 4x แล้ว4บวก4ก็เป็น8บวก8เท่ากับ28เราก็บริหารจัดการเอาตัวเลขไปหา ตัวเลข 4x เท่ากับ28ลบ8บวก8อยู่ฝั่งนี้ข้ามเครื่องหมายเท่ากับมาก็เป็นลบ8ได้ 4x เท่ากับ28ลบ8เหลือ20เราต้องการทราบ x ค่า x ถูกไหม ดังนั้นเราก็เอา x ไว้ตัวเดียว4มันอยู่คูณกับ x ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นหาร4นะ20หาร4ได้เท่ากับ5ค่า x ได้เท่ากับ5ค่า x ได้เท่ากับ5คือตัวนี้ถูกไหม คือ5คือ5แล้วเราต้องหาพื้นที่ออกมาถูกไหมพื้นที่เกิดจากอะไร พื้นที่เกิดจากอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาว กว้างคูณยาวถูกไหม แล้วเราทราบค่า x แล้วคือ 5 ยาวก็คือ 5 บวก 9 ได้ 5 บวก 4 ก็ได้เท่ากับ 9 5 บวก 4 ก็ได้เท่ากับ 9 ดังนั้นพี่แป้งมาเขียนตรงนี้ พื้นที่กว้างคูณยาวก็คือ 5 คูณ 9 ได้เท่ากับ 45 สี่เหลี่ยมอันใหญ่เราได้พื้นที่เท่ากับ 45 ทีนี้เราก็มาหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมเล็ก คิดเหมือนกัน ก็คือเส้นรอบวงของมันเนี่ยรวมกันได้เท่ากับเส้นรอบสนามอะรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยได้เท่ากับ 22 ก็เกิดจากด้านนี้บวกด้านนี้บวกด้านนี้บวกด้านนี้เหมือนกัน ด้านกว้างก็ย่อมเท่ากันกับด้านกว้าง ด้านยาวก็เท่ากันกับด้านยาว เสร็จแล้วเราก็จับบวกกัน x บวก x แล้วก็บวก x บวก 5 บวก x บวก 5เท่ากับเท่าไหร่ 22 เท่ากับ 22 เหมือนเดิม เหมือนเดิม 1 2 3 4 4x บวก 5 บวก 5 ได้เท่ากับ 10 ได้เท่ากับ 22 ย้าย 10 มาหา 22 10 เป็นบวก ย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบ 4x เท่ากับ 22 ลบ 10 4x เท่ากับ 12 เราต้องการค่า x เราก็ย้าย 4 ออกจาก x 12 ส่วน 4 ได้เท่ากับ 3 ค่า x ได้เท่ากับ 3เมื่อค่า x ได้เท่ากับ 3 ก็คือเราให้ด้านกว้างเป็น x อยู่แล้ว ถูกไหมเป็น 3 แล้วด้านยาวล่ะ x เป็น 3 บวกกับ 5 ก็เป็น 8 แล้วสูตรของเขาก็คือกว้างคูณยาวเหมือนเดิมถูกไหม กว้างก็คือ 3 ยาวก็คือ 8 เท่ากับ 24 แล้วโจทย์ถามเราว่าพื้นที่ระหว่างเชือกสองเส้นก็คือพื้นที่ระหว่างสี่เหลี่ยมสองอันเนี่ย เราก็เอาสี่เหลี่ยมใหญ่ พื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ลบสี่เหลี่ยมน้อย45 ลบ พื้นที่นี้ก็ 24 ลบกันได้ 1 ได้ 2 เท่ากับ 21 เท่ากับ 21 เราดู อ้าวทำไมพี่แป้งทำได้ทำไมตัวเลือกพี่แป้งไม่มี 21 อ่ะ พี่แป้งลบผิดเหรอ 9 5 45 23 21 อ่ะ ตัวเลือกไม่มี 21 ซะงั้น ก็เอาตัวนี้เป็น 21 นะ 1 คือ 21 เพราะว่าเราหามา กว้าง เดี๋ยวนะ 5 4 9 ถูกแล้ว เราแทนค่ามาถูกเรียบร้อยแล้ว ก็คือได้เท่ากับ 21 ได้เท่ากับ 21 ตัวเลือกก็ต้องมี 21 นะ นี่พี่แป้งแก้นะ เขียนชัดๆ 21เราตอบ 21 นะ ข้อ 7 ต้องเช็คตัวเลือกดีๆแล้วเนี่ยต่อไปเนี้ยนะอ่ะไปต่อข้อ 8 ข้อ 8 เป็นอนุกรม อนุกรม หลักที่เราจะคิดอนุกรม อนุกรมหมายถึงความสัมพันธ์ของตัวเลข ความสัมพันธ์ของตัวเลขจากตัวที่ 1 ไปตัวที่ 2 จนถึงตัวสุดท้าย สิ่งที่เราต้องดูมันมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 มีแค่ 6 ตัว น่าจะเป็นอนุกรม 1 ชุด เมื่อเราคิดว่ามันเป็น 1 ชุด เราก็ดูว่ามันเป็นอนุกรมเพิ่มหรือลด จาก 6 7 8 9 คือเพิ่ม ถูกไหม เป็นอนุกรมเพิ่ม อนุกรมเพิ่มเป็นได้บวก คูณ แล้วก็ยกกำลัง จากที่เราดูน่าจะเป็นคูณเป็นยกกำลังไหม เราให้เราดูคูณกับยกกำลังก่อนว่าเราเห็นไหม เราเห็นเลขยกกำลังในนี้ไหม เห็นตัวเดียวคือเลข 9 ไม่น่าจะใช่เลขยกกำลังเราตัดออกไป แล้วการคูณล่ะ เห็นการคูณไหมในนี้ ไม่มี6คูณ7ได้9อะไรไม่มีการคูณ แล้วก็เป็นการเพิ่มขึ้นทีละไม่เยอะ ถ้าเป็นการบวกคือเพิ่มขึ้นทีละไม่เยอะ ถ้าเป็นการคูณเพิ่มขึ้นทีละเยอะๆ แล้วถ้าเป็นเลขยกกำลังมันจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ดังนั้นเราวิเคราะห์แล้วเราจะใช้หลักการบวก หลักการบวก เราต้องวิเคราะห์ก่อนนะ เป็นอนุกรม1ชุด แล้วไม่ใช่คูณ ไม่ใช่ยกกำลัง นั่นก็คือบวก บวกแล้วก็ดูว่า6บวก1ได้7 7บวก2ได้9 9บวกเท่าไหร่ได้13บวก4อ่ะ13บวกกับ8ได้21 21บวกกับ16บวกกับ16ได้37ทีนี้เราก็มาดูความสัมพันธ์แถวที่เราได้มา1 2 4 8 16เราเห็นอะไรที่ชัดเจนเลย ที่ชัดเจนเลยก็คือเห็น2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8แล้ว8คูณ2ล่ะ ได้16เป๊ะ แสดงว่าเป็นการคูณเข้าด้วยตัวเลขคงที่1คูณ2ได้2ไหม ได้ เป๊ะ แล้วก็ตรงนี้ตัวต่อมาก็ต้องคูณ2เพราะมันการเป็นการคูณเข้าแบบคงที่2คูณ6ได้12ใส่2ทด1 2 1เป็น2เป็น3บวก32บวก32ก็2บวก7เป็น9 3บวก3เป็น6อ่ะ69มีในตัวเลือกไหมมี เราก็ตอบ วันนี้เป็นคณิตศาสตร์2ข้อ เป็นคณิตศาสตร์2ข้อเป็นยังไงบ้าง ใครที่อ่านหนังสือมาจนจบแล้ว ใครที่อ่านหนังสือมาจนจบแล้ว เพราะว่า เราสมัครกพ.ไว้ตั้งแต่เดือนมีนาถูกไหม ใครอ่านหนังสือจนจบแล้ว พิมพ์คำว่าอ่านจบแล้ว ใครยังไม่เริ่มอ่านหนังสือเลย พิมพ์ว่ายังไม่เริ่ม ยังมีคนที่ยังไม่เริ่มอ่านไหม อยากจะรู้ว่ามีคนที่ยังไม่เริ่มอ่านไหม จะเริ่มหรือยังไม่เริ่มไม่สำคัญ จะเริ่มหรือยังไม่เริ่มไม่สำคัญ แต่นับจากวันนี้ไป มาเริ่มกับพี่แป้งได้ไหม มาเริ่มอ่านหนังสือกับพี่แป้งได้ไหม เริ่มแรกของเรา สิ่งที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายได้ เราต้องเริ่มก้าวแรกก่อน เราต้องเริ่มก้าวแรกก่อน พี่แป้งอยากให้ทุกคนเริ่มก้าวแรกให้ได้ คนที่อ่านจบมาแล้วก็ไม่เป็นไร มาร่วมเดินทางด้วยกัน มาร่วมเดินทางไปด้วยกัน อ่านซ้ำแล้วก็ทบทวน ไปให้ถึงเป้าหมาย ไปให้ถึงเป้าหมาย ตอนนี้ การเลื่อนสอบมันไม่มีกำหนด ดังนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะสอบวันไหนกันแน่ ไม่รู้ว่ามันจะจัดสอบได้ตอนไหน แต่ตัวเราต้องพร้อม ตัวเราต้องพร้อม พี่แป้งเลยอยากให้ทุกคนมาเริ่มไปกับพี่แป้ง มาเริ่มอ่านหนังสือไปกับพี่แป้ง เริ่มสิ่งแรกก็คือต้องนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลา จัดเวลานอน จัดเวลาตื่น และทุกวัน 6:10 น.เรามาเจอกัน 6:10 น.เรามาเจอกัน เรียนคณิต แล้วก็สร้างแนวคิด สร้างแนวคิด สร้างแรงบันดาลใจไป ใช่ โชคดี เป้าหมายของพี่แป้งก็คือพี่แป้งอยากให้ทุกคนมีกำลังใจ อยากให้แรงบันดาลใจกับทุกคน ทุกคนสามารถทำได้ ขอให้ทุกคนเริ่มต้น แล้วก็อยู่ในเส้นทางนั้น จงเริ่มต้นแล้วก็อยู่ในเส้นทางนั้น ดังนั้นพี่แป้งก็คิดไปทุกอย่างอะว่าจะเอายังไงดี พี่แป้งก็เริ่มโครงการนี้ขึ้นมา เริ่มโครงการนี้ขึ้นมาก็คือติวที่หน้าเพจเรา เพราะน้องๆที่อยู่ในเพจก็คือ เป็น เขาเรียกว่าเป็นสมาชิกในเพจ เป็นลูกศิษย์ เป็นลูกค้าก็ได้ที่สั่งซื้อหนังสือไปหรือที่เข้ามาติวมาศึกษาหาความรู้ที่ต้องการจะสอบกพ.อยู่แล้ว ทีเนี้ยบางคนก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน บางคนเริ่มไปแล้วก็ท้อไม่มีเพื่อนร่วมทาง ไม่มีกำลังใจ ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะไปต่อ แล้วไปต่อก็ไม่รู้ว่าจะยังไง ไม่มีใครการันตีได้ว่าเราจะสำเร็จไหม ถูกไหม ดังนั้นพี่แป้งอยากให้ตรงเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเรา เป็นก้าวแรก ก้าวใหญ่ๆ ก้าวสำคัญของเรา เพราะว่าก้าวแรก ก้าวแรกสำคัญเสมอ ถ้าไม่มีก้าวแรกจะไม่มีก้าวต่อไป ถ้าไม่มีก้าวแรกจะไม่มีก้าวต่อไป ดังนั้นเราต้องมีก้าวแรกให้ได้ก่อน มาร่วมเดินไปกับพี่แป้ง เราจะไม่ได้แค่ได้ความรู้ แต่เราจะได้แรงบันดาลใจไปด้วย แล้วพี่แป้งบอกแล้วว่าความคิด ความเชื่อสำคัญกว่าความรู้วันนี้พูดคำนี้ดีกว่า โชคดี โชคดีพิมพ์ชื่อเล่นด้วยว่าเธออยู่จังหวัดไหน <laughs> ลูกศิษย์ลูกศิษย์นะความคิด ความคิด ความเชื่อความคิดคือคิดบวก พี่แป้งจะให้คำสำคัญคือคำนี้สำหรับวันนี้โชคดี เยี่ยม ความคิดเราต้องคิดบวก ตัดความคิดลบออกไปจากตัวเอง ตัดความคิดลบออกไปจากตัวเอง แล้วก็ทำสภาพแวดล้อมตัวเองให้โอเค ถ้าใครไม่ได้คิดไปแนวทางเดียวกันกับเรา ใครชอบมาพูดเรื่องลบๆอะไรกับเรา เราก็พยายามอย่าไปคุย อย่าไปเกี่ยวข้อง พยายามรับความคิดบวกเข้าไป แล้วความเชื่อ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราจะลงมือทำ นี่แหละที่พี่แป้งบอกว่ามาเริ่มก้าวแรกกับพี่แป้ง บางคนอ่านมาเยอะ ท้อ ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่มีเพื่อนจะคุย ตอนนี้เรามีแล้ว เข้ามาเรียนด้วยกันเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมทางด้วยกัน เข้ามาเรียนด้วยกันก็เป็นเพื่อนร่วมทางด้วยกัน นึกออกปะเราจะมีกำลังใจขึ้น เฮ้ย เรายังมีเพื่อนอ่านหนังสืออยู่นะ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ ถ้าเราอ่านหนังสือให้เต็มที่แล้วเราจะสอบผ่าน ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราจะลงมือทำ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราจะลงมือทำ แล้วความรู้ล่ะ อันนี้คือลำดับความสำคัญนะ ความคิด คิดบวกสำคัญที่สุด เสร็จแล้วก็คือความเชื่อ เมื่อเราคิดบวกได้แล้วเราจะเชื่อ เราจะเชื่อว่าเราทำได้แล้วเราก็จะลงมือทำ อันที่สามคือความรู้ ถ้าเรายังไม่รู้เราก็สามารถเรียนรู้ได้ แต่ตราบใดที่เราคิดลบ แล้วเราไม่เชื่อ เราไม่มีทางที่จะลงมือเรียนรู้ ตราบใดที่เราคิดลบ และเราไม่เชื่อว่าเราทำได้ เราไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ เราจะไม่มีทางลงมือเรียนรู้ เราจะไม่มีทางลงมือทำ แต่ถ้าเราคิดบวก เราคิดว่าเราต้องทำสำเร็จแน่นอน เราเชื่อว่าเราทำสำเร็จ เราก็จะลงมือ เราก็จะลงมือเรียนรู้ เราก็จะลงมือเรียนรู้ แล้วเราก็จะสำเร็จ เราก็จะสำเร็จ ดังนั้นตรงนี้พี่แป้งอยากให้เป็นแนวความคิด แล้วพี่แป้งพร้อมตอนเนี้ย พี่แป้งพร้อมมาก พร้อมที่จะเดินไปกับทุกคน แล้วก็พร้อมที่จะตื่นมาสอนพวกเราทุกวัน พร้อมที่จะมา Live สดทุกวัน 6:10 นาที ขอให้ทุกคนเอาตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่มั่นคง คือตอนนี้เราจะเดินไปด้วยกัน มีเพื่อนร่วมทางที่คิดไปในแนวทางเดียวกันกับเรา มีคนอื่นที่ยังอ่านหนังสืออยู่เหมือนกันกับเรา มีคนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกันกับเรา ดังนั้นเรามาเริ่มต้นด้วยกัน สัญญาได้ไหม เข้ามาเรียนกับพี่แป้งทุกวัน แล้วก็อย่าลืมจัดเวลานอนเวลาตื่น ตื่นอย่างน้อยเนี่ยพี่แป้งสอน 6:10 น.ถ้าใครเคยตื่น 7 โมง 8 โมงหรืออะไรเงี้ย ก็ตื่นสัก 6 โมงแล้วมาเรียน 6:10 น.แล้วค่อยๆขยับเวลาขึ้นไปเรื่อยๆ ขยับเวลาตื่นขึ้นไปเรื่อยๆ ไปตื่นตี 5 ตื่นตี 4:30 พี่แป้งนอน 3 ทุ่มครึ่ง ตื่น ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะ <laughs> โอ้โห สงสัยพี่แป้งต้องไปอะไรนะ ข้อความอัตโนมัติอ่ะ ต้องไปลบออกแล้ว ใครพิมพ์อะไรเข้ามามันก็ตอบหมดเลย ใครยังไม่ได้อนุกรมฟรี ก็พิมพ์คำว่าอนุกรมเข้ามานะ หรือพิมพ์อะไรก็ได้เข้ามาในไลฟ์ตอนเนี้ย มันก็จะส่งลิงก์ ข้อสอบจริงไปให้ ข้อสอบจริงอนุกรมอ่ะ วันนี้พี่แป้งให้แนวคิดทุกคนเท่านี้ วันนี้ต้องการแค่ให้ทุกคนเข้ามาร่วมเดินทางไปกับพี่แป้ง กับโครงการพาน้องอ่าน กับโครงการพาน้องอ่าน พี่แป้งไม่คิด เงินใดๆทั้งสิ้น พี่แป้งต้องการแค่มีใครสักคนหนึ่งผ่านเข้ามา มีใครสักคนหนึ่งผ่านเข้ามา แล้วมาได้ความคิด แล้วมาได้แรงบันดาลใจ มาได้แนวคิด มาได้แรงบันดาลใจ แล้วมาร่วมเดินทางไปกับพี่แป้ง มาอ่านหนังสือไปด้วยกันจนกว่าจะสอบ แล้วทุกคนสำเร็จ คนที่ทำตาม คนที่ทำตาม คนที่ร่วมเดินทางไปด้วยสำเร็จ สำเร็จนั่นแหละคือเป้าหมายของพี่แป้ง คือเป้าหมายของพี่แป้ง มีบางคนเพิ่งกำลังเข้ามา มีโทรศัพท์เข้า มีบางคนเพิ่งเข้ามา พี่แป้งจะสอนวันละแค่20 นาทีนะ แต่ขอให้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี จุดเริ่มต้นที่ดี ให้ทุกคนตั้งเวลานอน เวลาตื่นให้เป็นเวลา แล้วก็นัดกันทุกวัน 6:10 น.มาเจอกัน จะสอนคณิตวันละ2ข้อ แล้วก็จะสอนแนวคิดให้กำลังใจ แล้วก็จะพร้อมเดินไปกับทุกคน ถ้าทุกคนทำได้ จากปกติไม่เคยเริ่มอ่านหนังสือเลย จากปกติไม่รู้จะเริ่มอ่านตรงไหนดีวันหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่ได้อ่านหนังสือเลยโน่นนี่นั่น ขอให้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น อย่างน้อยถ้ามาเข้าเรียนทุกวันก็ได้คณิตศาสตร์วันละ2ข้อ แล้วก็ได้กำลังใจไปแล้วก็ไปวางแผนอ่านหนังสือต่อโอเคไหมนะดังนั้นกดติดตามเพจไว้ กดติดตามเพจไว้เพราะว่าเวลาพี่แป้ง Live สดเนี่ยมันจะเด้งโชว์ขึ้นไปถ้าเราไม่กดติดตามมันก็จะไม่โชว์บางคนก็จะหาไม่เจอแล้วพี่แป้งก็มีกลุ่มไลน์นะ พี่แป้งก็จะส่งลิงก์บอกในไลน์ว่าพี่แป้งจะ Live สดแล้วนะอย่างเงี้ยถ้าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ก็เข้าไปกลุ่มไลน์ก็ต้องเข้ากลุ่ม2นะกลุ่มแรกเต็มไปแล้ว เพราะว่ากลุ่มไลน์มันอยู่ได้ 5,000 คนกลุ่มที่2ก็จะเต็มแล้วกลุ่มที่2ก็ 3,000 กว่าแล้วก็เข้าไปได้เลย เดี๋ยวพี่แป้งจะทำลิงก์ไลน์ไว้ทำลิงก์ไลน์ไว้ ก็ทักเข้าไปขอก็ได้ทักเข้าไปใน inbox ขอ เดี๋ยวพี่แป้งจะส่งลิงก์ไลน์ให้ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะโพสต์ลิงก์ไลน์ไว้ให้ตรงนั้นน่ะถ้าเป็นไลน์มันจะง่ายพอพี่แป้งแจ้งเตือนว่า 6:10 น.พี่แป้งจะสอนนะมันก็จะเราก็จะเห็นในไลน์เลยแล้วก็กดลิงก์เข้าเรียนได้เลยเพราะพี่แป้งจะให้ลิงก์เพจไปด้วยเป็นการแจ้งเตือนแล้วเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มไลน์นั้นก็เป็นลูกศิษย์พี่แป้งทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็เป็นคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันกับเรา มีจุดมุ่งหมายเดียวกันกับเรานะ โอเคสำหรับวันนี้ ใครจะดูวิดีโอย้อนหลังก็พิมพ์คำว่าย้อนหลังพี่แป้งทำลิงก์สารบัญไว้แล้วแล้วลิงก์สารบัญนี้พี่แป้งปักหมุดไว้เราเข้ามาเราก็จะเห็น สอนวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4และเราจะสอนกันไปเรื่อยๆเราจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆให้กำลังใจกันร่วมเดินทางไปด้วยกันเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันสอบแล้วมีข้อมูลข่าวสารใดๆพี่แป้งก็จะมาแจ้งให้พวกเราทราบให้พวกเราทราบ โอเคสำหรับวันนี้ <laughs> โอ้โชคดีไม่อายเลยที่เป็นลูกศิษย์ของพี่แป้งเยี่ยมมากเลยอ่ะพี่แป้งมีกำลังใจมากเลยนะเราอยู่กันด้วยใจ เราอยู่กันด้วยใจเราให้กันด้วยความจริงใจเราซื่อสัตย์ต่อกันเราซื่อสัตย์ต่อกันเราจริงใจต่อกันและเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือบรรจุข้าราชการเราจะไปด้วยกันเราจะไปด้วยกันเป้าหมายของพี่แป้งก็คือต้องการให้ทุกคนได้บรรจุ ต้องการให้ทุกคนได้บรรจุแล้วเนี่ยเราอยู่เรียนด้วยกันทุกวันเราจะรู้เดี๋ยวพี่แป้ง <laughs> โชคดีบอกว่าครูไม่เคยไปหายไปไหนไม่ไป พี่แป้งจะคิดอยู่ตลอดเวลา ว่าพี่แป้งจะทำยังไง ให้พวกเราทุกคนมาร่วมเดินไปกับพี่แป้ง ให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายให้ได้ แล้วเราเรียนด้วยกันทุกวันทุกวันเดี๋ยวพี่แป้งจะเล่า ชีวิตพี่แป้งให้ฟังว่าพี่แป้งผ่านอะไรมาบ้าง ลำบากแค่ไหนกว่าจะได้บรรจุ ต้องอึดต้องทนแค่ไหนถึงจะได้บรรจุนะ เราจะได้เจอกันทุกวันอยู่แล้วสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมเอาแนวคิดนี้ไป แล้วจงตั้งไว้ว่าเป็นการเริ่มต้นครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเรา เป็นการเริ่มต้นครั้งยิ่งใหญ่ของเราเริ่มต้นที่มั่นคง คือนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลา แล้วเข้ามาเรียนกับพี่แป้ง6:10 น. 6:10 น.ทุกวันที่เพจสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคน พรุ่งนี้เจอกันจ้ะ